ครับผม
นะคะจากกาญจนบุรีนี่แหละก็จะมีทั้งไวน์มัลเบอรี่
ไวน์กล้วย
ไวน์อินทผลัม
ไวน์อินทผลัม นะครับหรือว่า
หรือใครบอกว่าอุ๊ยฉันไม่ทานแอลกอฮอล์เธอเดี๋ยวหน้าฉันแก่
ใครที่บอกไม่ทานแอลกอฮอล์นี่เรามีน้ำมัมเบอรี่
เลยทุกคน
ใช่
นะครับ
นะคะมีมัลเบอรี่อยู่นะคะ3ขวด
นะครับ
เลย
100 บาทเอง
คุณแม่เขากระซิบมาว่าไม่มีน้ำตาล
ถูกต้องนะคะก็สามารถไปอุดหนุนกันได้เลยนะคะสำหรับสินค้าต่างๆนะคะภายในงานข้าวเกรียบคุณ
ครับผม
นะคะภายในงานของเรามีข้าวเกรียบงาท่อนนะ
ชิมได้เหรอครับ
ใช่ครับ
คะแล้วก็จะมีข้าวเกรียบทุเรียนด้วย
มาเดี๋ยวแมงกะบี้ชิมให้ สละนะสละอะไรเนี่ย
ใครยังไม่เคยลองไปชิมได้นะคะไม่ได้มีกลิ่นทุเรียนแบบ
โอเค
ขนาดนั้นอะแต่ว่าอร่อยนะคะสำหรับใครที่ชอบ
ครับผม
ว้าว
ทานทุเรียนอยู่แล้วแนะนำนะคะนี่แหละร้านทาโกยากินะเขาก็ขายเป็นข้าวเกรียบ
หวานเปรี้ยวกำลังดี สองรสรวมกัน
หรือว่าใครที่บอกว่าไม่ชอบกลิ่นทุเรียนอันนี้กำลังดีเลยคุณเนียนแต่กรอบอร่อยแล้วก็
ด้วย กำลังดีกำลังดี ถูก
อ่ะ
ด้านหน้า
ต้อง
อร่อยทุกคนอร่อย
ของเราตรงนี้คุณ
หวานหวานเปรี้ยวๆกำลังดีใช่ไหมหวานเปรี้ยวไหม
มีตู้ไอติมไอติมทุเรียนมาจำหน่ายให้กับทุกคนด้วย
โอเค
ใช่แล้วค่ะที่สวนชาแดงนะคะเป็นไอติมทุเรียนนะแล้วก็มีเป็น
ถ้าซื้อให้ก็ขอบคุณขอบคุณ
กระท้อนแล้วก็มีทุเรียนทองผาภูมิด้วย
ขอบคุณพี่ด้วยนะครับ
ใช่แล้ว
นี่ร้านนี้เขาพ่อค้าแม่ค้าหน้าตาดีนะ
แมงจะได้กินสละแล้ว เดี๋ยวไปขอบคุณพี่เขาก่อน
ตรงข้าม VIP ขอเชียร์
ใช่แล้ว
คราวที่แล้วแบงค์ชิมไอติม
คุณชิมของเขาทุกอย่างแล้ว
ใช่แล้วไอติมทุเรียนร้านนี้ชิมมาแล้ว อร่อยมากๆหรือว่าทางนู้น
อยู่เป็น
สละเนยโย
เขาเรียกว่าอยู่เป็น
ก็มาซื้อมาหากันได้นะครับสตอไม่มีคุณการันตีครับว่าที่นี่อร่อยมาก
นะ เดี๋ยวนะให้ FC เห็นด้วย
อร่อยมากนะคะแล้วก็จะมีเป็นแก้วมังกรนะคะมี
ครับผม
หน่อยนึงเนี่ยโอ้โห
นะแล้วก็มีมังคุดมีสลัดเนยทองนะคะทางด้าน
ขอบคุณครับ ทุกคนผมได้สละแล้ว
นะคะแม่บอกว่าทางโน้นเหงาจังเลย
อร่อยจริง
ใช่ครับเดินวนกันฟังกันได้ทางนู้นก็จะมีเมลอนใช่ไหมคุณ
นะคะ เมลอนใช่แล้วนะคะซึ่งก็สามารถ สั่งแบบปั่นนะปั่นผสมนมนะคะ
ครับผม
ไปจุดถ่ายรูปกัน
ชื่นใจ
หรือว่าใครที่บอกว่าไม่ชอบนมชอบแบบหวานนมเปรี้ยวนะครับก็สามารถสั่งแค่น้ำเชื่อมก็ได้ด้วย
ดีกว่า ถ่ายรูปตรงไหนไม่รู้เขาบอกชวนผู้ว่าน่ะ
ใช่แล้วค่ะก็สามารถไปอุดหนุนกันได้เลยนะคะแต่ละร้านก็จะมีสินค้าค่ะที่การันตีในเรื่องของคุณภาพ
เดี๋ยวนะ อย่าบอกนะว่าอันนี้คือหางแถว มายืนรออะไรครับ
นะคะใน
ถ่ายรูป ใครอ่ะ
บุรีนะคะ
โอ้ที่ถ้าไม่บอกต้นข้าวนะผมจะไม่ให้ไปเลย
ทุเรียนนะ
ครับผม
ก็ต้องเป็นต้นข้าวคนเดียวครับ
ใช่ผมมาแต่จังหวัดนนท์นะวันนี้มาแต่บางใหญ่แพร่แล้ว
นนทบุรี โอ
มาดูน้อง้ต้นข้าว คุ้มมากวันนี้ ต่างมาเที่ยวด้วยมาดูน้องด้วย
อ่ะ กี่กิโลครับนนทบุรี
จากนี้ไปก็เกือบ100 กิโลน่าจะ100 โลได้
โอเค
ครับผม
นะครับเกือบ100 โล
ครับ
มาจากนนท์เนาะ
ครับบางใหญ่
บางใหญ่โอเคบางใหญ่ใครอยู่บางใหญ่ทักทายพี่เขาด้วยเด้อ
ครับ
นะครับ ออกกล้องแมงกะบี้แล้ว นะครับ FC น้องต้นข้าวต้องออกกล้องแมงกะบี้ทุกคนนะนี่ไงขาประจำเลย เนี่ย ต้องบอกเลยเนี่ยขาประจำเลยนะเนี่ย นะครับ ขาประจำขาประจำ
จ้าทีมพี่น้อง
จะตามไปบุรีรัมย์ไหมโอ้โห
วันนั้นที่ไปพักที่ตรงวัดศาลาน่ะ
ศาลาเหรอ
ไอ้วัดศาลาที่
อ๋อรู้ละรู้ละรู้ละศาลา
รับชม FC
โอเค เอ้าเด็กๆก็มา โอ้อายุเท่าไหร่เนี่ย 10 ขวบอ่ะน้องเขาอะไร อะไรนะ
อันนี้ก็
12ทำไมตัวเล็กอ่ะ
สนิทกับย่าน้องต้นข้าวนะคะสนิทกันมากค่ะ
ทำไม10 ขวบตัวใหญ่กว่า โอ้นึกว่าเด็กน้อย
เห็นต้นข้าวมาตั้งแต่เล็กๆเนาะ
<laughs> อ่ะโอเคอ่ะออกกล้องผมด้วย
ใช่ ใช่ค่ะตั้งแต่20 บาท20 บาท
ร้องเพลง20 บาท
ต้องออกกล้องผมทุกคนนะ
ค่ะ
ครับเอาขอบคุณครับขอบคุณครับ อ่ะคุกคืน
นี่แม่แม่
ขอบคุณนะครับ
ต้นข้าวนี่คนนี้นี่
โอ้ดีใจครับดีใจ
เต้นทุกที่นี่เสื้อสีฟ้าเสื้อสีฟ้าเต้นทุกที่นี่โชว์เสื้อด้วยเห็นไหมคะ
ขอบคุณนะครับ ผีเสื้อ ผีเสื้อ
ว่าแมลงปอ
คนเยอะมากค่ะคนเยอะมาก
ไม่ใช่แมลงปอนั่นภาคเหนือ
เหรอแล้วแมงกะบี้นี่ภาคอะไร
ภาคกลาง
ภาคกลางใช่ไหม
แมงกะเบอร์ภาคอีสาน โอเคมา
FC เยอะแยะเลย
สวัสดีนะครับโอ้โห
เห็นไหมคะ
แฟนพันธุ์แท้เอาเปิดกล้องไว้เลยนะครับ เมื่อวานผิดพลาดแมงกะบี้ดันไม่เปิด5 วินาที
เมื่อวานพี่ลืมทักไปบอกพี่ว่าน้องมาที่วัดใต้
ฮะ ไม่ทันยังไงก็ไม่ทัน
ก็พี่ลืมบอก
ไอ้ที่ไม่ทันอ่ะผมนอนตี 5:30จะทันยังไงอ่ะ
อ๋อ
ไม่ตื่น อยู่ไหนน้อง อ๋อนี่ไงน้องอยู่นี่นะครับ เนี่ยภาพบรรยากาศนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมไปเก็บหางแถวก่อน นะครับ เดี๋ยวผมขอผ่านหน่อยขอผ่านหน่อยโอเค ทุกคนครับนี่คือภาพบรรยากาศทั้งหมดนะครับ ก็เดี๋ยวจะไปดูหางแถวอีกทีหนึ่งนะครับว่าหางแถว จะยาวเท่า ห้วยกระเจ้าหรือเปล่าเมื่อคืนแตกเลยนะครับห้วยกระเจ้าไม่มีใครอยู่บ้านเลยนะครับ ต้องมาถ่ายน้องต้นข้าวอย่างเดียว นะครับ ใครยังไม่เห็นผมนะฮะมองกล้องผมด้วยนะครับ
คนแก่ไม่ถ่ายคนแก่
FC ที่บ้านรออยู่ โดยเฉพาะ FC ภาคใต้ทำไมเยอะจัง
ขาประจำขาประจำ
ไอ้ผมก็ไม่รู้ว่าทำไม FC ภาคใต้เยอะ นะครับภาคใต้เยอะจริงๆนะ ต่างบอกเป็นเสียงเดียวกันว่าให้น้องไปภาคใต้ว่างั้นน่ะ นะครับอ่ะโอเคหางแถวอยู่นี่ นะครับ หางแถวเราอยู่นี่ หางแถวนี่อยู่จังหวัดไหนครับ จะถึงโอ้กี่กิโลเนี่ย โอ้ทุกคน300 กิโล อ่ะขอบคุณนะที่รักน้องต้นข้าวนะครับเอ็นดูน้องเนาะ นะครับผมเดี๋ยวถามก่อนรักน้องต้นข้าวเพราะอะไรครับ
น่ารักร้องเพลงเพราะมากค่ะ
นี
น้องเป็นค่นน่ารักมาก ร้องเพลงก็
อ่ะคนหลังพูดหน่อยเร็ว
ค่ะเพราะน้องเป็นเด็กดีค่ะ <laughs> แล้วน้องก็น่ารัก
เสียงดี น่ารัก
ค่ะ
น้องเคยถามอยู่เสมอน้องสวยไหม
โหสวยค่ะ
สวยไหม
ค่ะสวยค่ะแล้วก็น่ารักมาก
สวยค่ะเรียนที่เดียวกันหลาน
โอเค
กาญจนาม.1เหมือนกัน
โอเคขอบคุณแม่ๆนะครับเพราะน้องถามบนเวทีตลอด
พูดจาน้อง
<laughs> อ่ะ สวยนะทุกคน
เสียงเพราะ
ค่ะ
เสียงเพราะ จัดไป
เป็นเด็กน่ารักมาก
เป็นเด็กนิสัย
ส่วนใหญ่ผมก็เอาคำถามจากน้องถามบนเวทีมานั่นแหละนะครับ ไม่มีอะไร เดินวนไปวนมามีอีกไหมเนี่ยมีหางอีกไหม เดี๋ยวขอดูมีหางอีกไหม มีหางอีกไหมทุกคน ไม่มีมีป่ะผมว่ามีนะ นี่ไงหรือเปล่า มีไหมถ้าไม่มีเดี๋ยวผมเป็นหางฮะ เป็นหางไหมล่ะ ไหวไหมดูไหวไหม โอ้ ไม่ไหวแล้วเครื่องบินน่ะ
ไปเครื่องบินแล้วก็ไปนั่งรถตู้ที่นู่นไง
เอาเหรอ ไปทุกคน เดี๋ยวเราไปข้างหน้าบ้างนะครับ หลังจากได้พูดคุยกับพ่อแม่ FC น้องต้นข้าวไปแล้ว เราก็มาดูภาพบรรยากาศนะครับ การถ่ายรูปนะครับ น้องต้นข้าวกัน วันนี้ดีมากเลย ไอจุดตั้งกล้องนะมันดีดีนะฮะ เพราะมันได้เห็นน้องชัดนะครับ เอากล้องไปเลยดิโอเค แมงกะบี้ไม่กินข้าวเย็นครับ กินแค่ผลไม้กับผัก เป็นแมงต้องกินผัก เห็นไหมเห็นไหม เห็นไหมผมว่าผมกล้องก่อน ลุงสมพรผมตั้งด้วยขอตั้ง นี่เดี๋ยว
เพิ่งจะมาแล้ว
FC ตัวจริงนะเนี่ย โหตามไปทุกงานเลยอ่ะ
ทุกงาน
ขอให้ไปบุรีรัมย์ด้วยนะ
แดง แดงท่ามากาแดงท่ามากา
โอ้แล้วอะ
แดงท่ามากา
เรือบ้านแท่นนะครับ
บ้านแท่น
อันนี้จุดแจงท่ามาดัน
ที่ไหนอะ บางท่าเรือ
ต้องทำงานทำการ
เทศบาลท่าเรือ
ไม่ต้องทำงานทำการกันแล้ว
โอเคฮะจะไม่ทำจริงๆเหรอ
ไม่ทำแล้ว
ไม่ทำ <laughs> อ่ะ
ตั้งแต่ดู ต้นข้าว ออก
โอเค
เพลงชิงทุนแล้วไม่ได้ไปเล่นกีฬาเลยเป็นเดือนเลยอ่ะ
ไม่เป็นไร
ที่จุ๊บแจงน้องเขาชื่ออะไร
เดี๋ยวนะ ผมตั้งตรงไหนดี สักครู่นะครับ อ้าวน้องๆมาแล้วนะครับน้องๆมาเลี้ยวมาเลี้ยว อ่ะเดี๋ยวผมขอตั้งด้วยนะครับเห็นไหมที่เตีย
โอ้ยทากังสวยทากังสวยอ้าวถ่ายดิถ่ายดิ
น้องตัวเล็กก็เห็นนะก็เรียนหนังสือตัวนี้
มีแต่คนทั้งหาแต่แกแมงกะบี้แมงกะบี้ไม่ฮะไม่หาแมงกะทับบ้างเลยอ่ะ
ฮะ เปลี่ยนชื่อเป็นแมงกับผมสิ
ผมชื่อแมงผมแมงกะชอน
<laughs> แมงกะชอนเหรอ
อันนี้แมงผีเสื้อ
แมงกะพรุนทำไมมันมีอะไรเป็นลายๆนี่ล่ะ
อ๋อโทรศัพท์มันไอ้นี่ผมซื้อแบบถูกๆมาครับเพื่อที่จะเอามาไลฟ์พอไม่ค่อยมีงบเท่าไหร่ 2,000 กว่าบาทนะ
ไม่ดูหน้ามันไหม
ไม่ดูนะเอากล้องครับเอาของถูกไว้ก่อนนี่ 2,000 กว่าบาท
อ้าว
มันถูกครับมันมีตำหนิ
ไม่เป็นเส้นล่ะ
มันเป็นเส้นนะครับ
แต่เส้นไม่เกี่ยวกับคนอื่นคนอื่นเส้นทำว่าเรา
ไม่เกี่ยว เราแค่กล้อง
คนอื่นเขาดูได้แต่ไม่มีเส้นที่คนอื่นมีเส้นเฉพาะเรา
ไม่ใช่ใช่ใช่ มันเป็นแค่เส้นครับแต่กล้องดี
ตรงนี้มืดนะ
เมื่อคืนนอนอะไรตี 3
ทีหลังจะไลฟ์ในห้องน้ำนะขอร้องนะอย่าไลฟ์ห้องน้ำ
ไม่ได้ไลฟ์ไอ้เมื่อกลางวันผมปวดท้อง ผมกินกาแฟ เชื่อไหมผมยังไม่กินข้าวเลย
ผมไม่หลงอ่ะอยู่ตรงนั้นผมกลับถึงมาตี
ที่ไหน
1แล้วที่ว่าเนี่ยแหละอำเภอหนอง ห้วยกระเจ้านั่นแหละน้องกระเจ้านั่นแหละห้วยกระเจ้าเนี่ย
ระวังต้นคนชนล้มนะ
อ๋อ
ไม่รู้จะชนยังไงช่วยไม่ได้แล้ว
ขายังไม่ค่อยแข็งแรงเลยด้วย
เดี๋ยวนะผมน่ะอยากจะไปซื้อเสื้อ อยู่ไหนละเสื้อ
เสื้ออยู่ด้านโน้นอยู่ตรงโน้น
หลังเวทีเหรอ
เข้าไปทีเข้าไปที
โอเคเดี๋ยวมา มีลูกไซส์แล้วนะ เบอร์ L มีใช่ไหมเอ้ยเบอร์ XL
เฮ้ยเสื้อนี่ตัวใหม่นี่ใหม่แบบใหม่เหรอแบบใหม่เหรอ นี่แบบใหม่เหรอเนี่ย นี่แบบใหม่เหรอเนี่ย นี่เสื้อเนี่ย
อ๋อทำมีทำเองด้วยเหรอ
เฮ้ยเหรอ เฮ้ยทำผมดิเนี่ย เท่าไหร่เท่าไหร่ เท่าไหร่เท่าไหร่ เท่าไหร่ เท่าไหร่ทำมาบ้างเนี่ย โอ้โห
มันต้องสั่งร้านสกรีนนะ
เสื้อ FC ต้นข้าวนี่เท่าไหร่เท่าไหร่กี่บาท
แพงเลย
เฮ้ยผมเอา
ทำเหรอ
ทำมันหน่อยดิ
ตัวเดียวก็ทำ
สั่งหน่อยสั่งหน่อยพูดว่า เนี่ยเอามาให้ที่ ผมที่เนี่ยที่อะไรวะ ที่ พนมทวนน่ะ
สมพรผมว่าลุงขยับไปนิดนึง นี่แหละ
ตัวเขาเตะตัวเขาเตะเขาจะเตะเมื่อกี้ดูเนี่ยเนี่ยดูมา
ไม่เตะไม่เตะ โอเคโอเคพอ
เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม
นิดนึงนิดนึง
เตะแล้ว
ไม่ใช่มุมผมมันเห็นข้างน้อยเกิน
อ๋อเหรออ๋อ
มันน้อยจัด โอเค
ไม่ว่ากันเรา
ผมมีขากันเอาไว้
โอ้นี่มาผมเห็นอยู่ ผมนั่งอยู่เก้าอี้ผมนั่งอยู่ใช่ไหม
ผมรู้แล้วผมรู้แล้ว
แล้วรู้ด้วยใครอ่ะ
รู้เพราะว่าเมื่อคืนเขามาอยู่
ใกล้หมดแล้ว
อ๋อพูดฟังเหรอ
อยู่ใกล้ๆผม แต่ไม่ได้พูดอะไร
ไม่พูดอ่ะโอ้ทะเลาะเลย
เดี๋ยวนะผมขาดอะไรวะอ๋อ กระเป๋าตังค์อยู่ ผมก็ลืม เดี๋ยวผมไม่ได้เสื้อ เสื้อมีตัวเดียวใส่จนดำแล้ว เสื้อขาวมันเปื้อนง่าย
อืม
จะซื้อหมวกซะหน่อยหมด
หมวกเขามีแล้วเนี่ยเขามีแล้วหมวกแล้ว
แต่ใบเดียวก็น่ามีสำรองแล้วมันก็ผมยังไม่ได้ซักเลยนะไม่กล้าซักกลัวลายเซ็นหาย
แล้วเสื้อเราเสื้อแมกกาบี้กี่ตัวถึงใส่อยู่นั่นน่ะ
เสื้อมีตัวเดียว 2 ตัวเสื้อช่องมี2 ตัว
ซื้อมาเท่าไหร่กี่ตังค์
สั่งสกรีนนะ
เท่าไหร่
ตั้งแต่กกอกมันเป็นเสื้อเก่า
รู้แล้วเท่าราคาเท่าไหร่
100 กว่าบาทเอง
ไม่ถูกกัน
เอาก็สมัยก่อนอยู่กกอกเนาะเขามีร้าน
ผม ทำไปปริ้นมาสกรีนหลัง สกรีนหลัง สกรีนหลังผมอะ
เท่าไหร่
ก็ ตอน200
ก็ประมาณเดียวกัน
แต่นี่มันเยอะไง มันตายูทูบตาอะไรผมก็มีแม่สอนสองชุด
ของผมตัวหนึ่งมันไม่ถึง200 150
จะมีร้านที่ว่าร้านที่มันแบบว่าเป็น
ถึง 260
ภาพเนี่ย พับเลยว่าทำเดือนนึง
กลับบ้านแล้วนะต้นข้าว
นะ ทุกคนนะครับ เดี๋ยวผมจะตั้งกล้องไว้ผมจะไปซื้อเสื้อนะครับ เดี๋ยวไม่ทัน
อันนี้คืออันนี้ลงเฟซบุ๊ก
คนเข้ามาใกล้ๆ
ใช่ครับ
นิดนึงอะค่ะ
ยูทูบอ่ะ
มาค่ะมาค่ะมานิดนึง
เฟซผูกกัน
จอดก่อน เดินเลย
ก็ใช้โปรแกรมเดียวกันใช่ไหม
เดี๋ยวน้องต้องเดินทางไกลนะ
อ๋อเหมือนกันแต่ว่า
ซึ่ง
เฟซบุ๊กมันยังทำไม่ได้ตั้ง
ตั้งเป็นไหม เดี๋ยวบอกให้
เดี๋ยวเสร็จก่อนนะเดี๋ยวค่อยว่า
โอเค
คุยกัน
แต่มันชอบหลุด บางทีก็หลุดที่งานมันหลุดกระจายเลยพอหลุดปุ๊บทำใจปล่อยมันเหลือช่องเดียว
แล้วนี่โฆษณาขึ้นเลยไหม
ไม่มี ไม่เขา ไม่เก่งโปรแกรมคนที่ทำโฆษณาขึ้นได้นะผมยังไม่เป็นเลย ผมทำได้แค่ผูกสองช่อง
โฆษณา
นี่ก็งง
เราก็พยายามหาดูว่ามันตรงไหนวะ เพราะเราก็ใช้โปรแกรมเดียวกันถูกไหมล่ะ
ผมไม่รู้มันมีตัวโปรหรือเปล่า
เชิญครับ ถ่ายเสร็จออกด้านหลังเลยนะครับ ถ่ายเสร็จ
จริงๆมันมีตัวโปรนะ โปรแกรมทุกอย่างมีตัวโปรหมด
เราทำมาทำ
เหมือน KineMaster ผมอะ KineMaster ผมสมัคร1,400 บาทต่อปี
อ้าว
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวเขาถ่าย คนถ่ายไม่เป็นไร
เอาละครับหนึ่ง
เดี๋ยวผมซื้อเสื้อ
เยอะมากเยอะมากโอ้โห
นี่แฟนคลับตัวน้อยแฟนคลับตัวน้อย
ใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้หมดแล้ว ใกล้หมดแล้วใกล้หมดแล้ว หมดแล้วครับ
ไปหมดแล้ว
เดี๋ยวเรามาเจอวันที่ 13 เนาะ ที่พนมทวนพนมทวนเนี่ย พนมทวนเนี่ยใกล้ๆนี้เองอ่ะตรงเจดีย์ตรงเนี้ย
17ก็ต่างวัดกระทุ่ม
ฮะ
17หรอ
สบายสบายสบายไปได้ ทุกงาน อย่าหลงเท่านั้นนะ เมื่อวานหลง
ครับ ก็นี่ครับหนึ่งสอง
เอาไป ดูอะไรที่มันไฟตั้งๆเป็นแถวแล้วเข้าได้เลย
มันไม่มีเลยไปไม่เห็นอ่ะ ไปหาจะกัดเอา มืดตื้อ
เปิด
กูแล้วไม่อยากพูดถึงความจำเลยไม่อยาก
เปิด Google ดูที่
ปักหมุดผิดไง
เชิญเลยครับเชิญมาเลย
ไม่ได้ปักหมุดผู้ว่า
ถามมาดี
ใครจะคิดผู้ว่าแต่ใครเขาไม่รู้ตามบ้านเขาก็ผิดของเราเนี่ยถูกแล้วอ่ะ
เชิญเลยพี่เชิญเลยครับ
เดี๋ยวขอเดี๋ยวก่อนแล้วค่อยคุย
โอ้โห5ช่องเลยอ่ะทำแมบี้
พร้อมครับหนึ่งสอง
ได้รายได้
พี่มันเบอร์ขอ
ได้รายได้
ขอใหม่ได้ไหม
หนึ่งสอง
มีรายได้บ้าง
มันแล้วแต่เดือนนี้ก็ได้แค่ 2,000 กว่าเอง
มันเบลอไงจะให้ทายไหม
เราก็ยังดี
2,000 ค่ารถเท่าไหร่เรามาดูน้ำมันเสีย300 300 300 10 วันก็3,000แล้ว เห็นไหม
สนุกไป
10 วันก็3,000แล้วเนี่ยน้ำมัน
สนุกไป อายุมากแล้วไม่ได้ทำอะไร
ก็หนุกดีมัน ก็เป็นความสุขทางใจว่าเจอพี่นะ พี่หัวเราะผมหัวเราะเนี่ยก็ดีใจ เห็นไหม
ผมมาถ้าไกลๆผมไม่ค่อยได้ไปผมอยู่ในเมืองนี่แหละ
พี่ไปหน่อยสิให้กำลังใจเขา
แต่ผมถ้าผมจะลง TikTok อยู่
ตอนนี้พี่ต้องไป
แต่ TikTok ก็มี
ในเชียร์พี่ก็ต้องไป
คนดูผมเยอะนะ
แต่ดูได้แต่ยังไม่ได้เงินไม่ได้เงิน
บางคลิป 500,000 ที
มันต้องได้เงิน
500,000วิวนะ ถ้าลงภาพเองไม่ค่อยมีใครดู เออ ทำไม่เป็นเลย
ก็เหมือนกันนั่นแหละ เฮ้ย
ไม่ได้หัดทำออกกลับแล้วอ่ะไอ้แมงกะบี้
เอาไปแล้วเหรอ
กล้องแกเปิดไว้เงี้ย แมงกะบี้ไปซื้อ เสื้อนะครับ ตั้งกล้องทิ้งไว้ แมงกะบี้ตั้งกล้องทิ้งไว้
ไปซื้อเสื้อไปดูเสื้อ
ซื้อเสื้อมาแล้วเหรอ
ยัง
ผมเลยถือโอกาสเข้ากล้องเลยเนี่ย
ดีมากครับเฝ้าห้องผมไว้ครับ
ดังแน่เลย
ผมจะไปซื้อเสื้อ
หรือยัง
นี่ไง อ๋อโอเคเดี๋ยวผมตั้งกล้องไว้อย่างนี้นะทุกคนนะเดี๋ยว ผมไม่รู้ว่าถ่ายเสร็จแล้วผมจะซื้อเสื้อนะครับโอเคครับ
อันนี้เดินทางเลยแบบหรือว่า
ยังครับ
กลับก่อนค่ะแม่ สามเจอกัน
จัดไป900นะ
โอ้เมื่อกี้คุณจะซื้อท้อนให้เนี่ยผมกลัวนะ
มีตัวสแกนไหม
เพราะว่าต้องเข้าจากตัวท้อนไม่ซื้อยัง
ใส่ได้ไหมใหญ่ไหม
รู้ดีนะ
อันนั้นน้องคนเล็ก
เรียบร้อย
ใจค่ะ
ซื้อเสื้อก่อนแล้วเข้า ซื้อเสื้อก่อน เพราะว่าเสื้อมีตัวเดียว
ต้นข้าว เดี๋ยวหมูถามอยากให้ไปป่าบุรีรัมย์พรุ่งนี้ อยากไป
แจ๊คเป็นบุรีรัมย์
ได้อยู่
อำเภออะไรนะ
ได้อยู่
ประโคนชัยไหม
ไม่รู้เลยนะเนี่ยอำเภออะไรคนชัยป่ะ
ประโคนชัยไหม
ไม่มั่นใจทางคนนะ
เดี๋ยวขอความมั่นใจ
ได้ยินแว่วๆมาว่าประโคนชัย แต่วันนี้ว่าประโคนชัยป่ะมึง
ได้แว่วๆมามีบุรีรัมย์ FC เข้ามาในไลน์กันเยอะบอกบุรีรัมย์บุรีรัมย์เราก็ชัวร์หรือเปล่าไม่รู้นะครับ
บุรีรัมย์นะชัวร์แต่ไม่รู้ว่าอำเภออะไรแค่นี้
ชัวร์ โอเคเดี๋ยวเช็คก่อน มันกว้างนะ
กว้าง
บอกประโคนชัยก็ยังกว้างเลย ผมเคยไปถ่ายหมอลำ
จ้าจ้า จ้า จ้า
ไปกินข้าวกันไปสิ
ไม่เดี๋ยวเขาตามรถผมไป มีร้านเล็ก
โอเคได้เดี๋ยวพี่สั่งไป
ไป
แม่
ไปดิ
ส่งไป
ไปบ้าน
ไปก็มันไปกับผู้อันไปด้วย
เออเดี๋ยว
พรุ่งนี้บุรีรัมย์นี่ ประโคนชัยมันตรงไหนอะมันกว้างครู
ประโคนชัยก็เลยตัวเมืองไป50 กว่าโล
ได้ยินยังคะ แมงกะบี้ได้ยินยังคะประโคนชัย
ก็อำเภอประโคนชัย ไม่รู้
ยังไม่รู้ตำรวจเขาบอกว่าเลย
เดี๋ยวรอครูพจน์ดีกว่า
อ๋อรู้เดี๋ยวเปิดไปให้แป๊บ
เพื่อจะให้พ่อๆแม่ๆเขาไปเยี่ยมที่ ตำบลบ่อพลอย สวนอรวรรณ ฟาร์ม
ถ้าผมรู้ตำบลผมรู้ได้
มันจะอยู่ที่มันจะมีคาเฟ่แต่จริงๆแล้วมันจะมีจากคาเฟ่เนี่ยลงไปในสวนได้
เข้าไกล ไปไม่ถูก
ใช่ใช่ใช่แล้วในสวนเนี่ยมีพืชอินทผลัมหลากหลาย ให้ไปชิมกันอย่างเพลิดเพลิน วันที่ 9 ถึง 31 กรกฎาคม ตอนนี้เราเริ่มเปิดมาตั้งแต่วันที่ 9
เทศบาลเมือง เทศบาลเมืองประโคน
นะฮะ ครับ อ๋อครับครับเดี๋ยวก็ confirm กับน้องเขาอีกที
ไม่ใช่ครับ บุรีรัมย์ครับผม
บุรีรัมย์ไกล ไม่ต้องเดินทางเลยทีเดียว
ประโคน
อ๋อไป
โคนชัย พันคนชัย หายตัวเลยวิดีโอนี้
มีเบอร์แล้วนะใช่ไหม
ขอบคุณครับ นี่จะให้ดู
460 ยาวเลย
โอเค FC ผมได้เสื้อมาแล้วนะครับ ก็3ตัว มา ตรงไหน ตรงนี้อ่ะมา
เราลงจะไปบุรีรัมย์ไหมเนี่ย
ไปสิครับ ถิ่นหมอลำเก่าเนาะ ใช่ครับ จริงครับ ว่าจะหายตัวไปเลย อะไรวะเนี่ย เห็นไหม เห็นไหมโอเค อยู่ในเมืองครับอยู่โรงแรมประจำ400มันมี2โรงแรมมันอยู่ติดกันเลยให้เลือกแต่ที่โรงแรมนี้ อีกโรงแรมนึงอ่ะเขากักตัว5 ทีไว้ ผมไม่รู้ว่ากักทำไม
เหรอ